สวัสดีครับ สวัสดีครับฟอร์ดแฟนwasupol มาวันนี้เราพามาชม เจ้า Ativ 1.5 HEV Premium สีเทา มาสำหรับในรุ่นนี้นะครับ สีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ดูแลรักษาง่ายเนาะ ซึ่ง ฝุ่นเห็นได้ยากครับ ถ้าฝุ่นเกาะก็ครับแทบดูไม่ออกว่าฝุ่นมีฝุ่นไหมนะครับรอยสกปรกรอยขีดข่วนอย่างเงี้ยครับ ดูแลง่ายสีเทาสีเทาครับ ซึ่งราคาสีเทาไม่ได้เพิ่มนะครับ ราคา 719 นะครับ ราคา 719 สีเทาไม่ได้เพิ่ม ราคานี้เลยนะครับ เพิ่มแค่สีขาวมุกเท่านั้นนะครับ 7,000 บาท มา เราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ การดีไซน์ไฟท้ายนะครับมีสัญลักษณ์ครับ HEV อยู่ด้านบนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น Lightning นะครับไฟเบรก LED ครับไฟเลี้ยว Sequential นะครับ สวยมากครับทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายครับมี เซ็นเซอร์ครับด้านท้าย 4 จุดด้านหน้าอีก 2 จุดนะครับรวมเป็น 6 จุดนะครับ แล้วก็ ตรงแถบ กันชนด้านล่างครับ ก็เป็น สีเทานะครับสีเทาเงานะครับ สีเทาเงา ดีไซน์สวย ลงตัวทีเดียวเลย โอเคนะครับ แล้วก็แถบป้ายทะเบียนนะครับก็สีเทาเงานะครับ โลโก้โครเมียม มีกล้องหลังครับรุ่นนี้ใส่กล้อง 360 มาให้นะครับ มาที่ด้านท้ายกันได้เลยครับ ด้านท้ายที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับก็ค่อนข้างที่กว้างครับ กว้างเลยแหละนะครับกว้างเลย ใส่ของได้เยอะครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับอยู่ตรงมุมด้านซ้ายมุมนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็เป็นที่เก็บของ วาง เป็นแถวเรียงได้เลยนะครับ ส่วนด้านในก็เป็น อุปกรณ์ฉุกเฉินครับ มีน้ำยาปรับลมยางครับชุดเติมลม แล้วก็ ตัวขอลาก แล้วก็ด้านท้ายครับ ก็มีไฟเบรกดวงที่3ครับแล้วก็ เสาอากาศ shark fin ครับ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างฝั่งด้านขวา การดีไซน์ล้อแม็กครับล้อแม็กดีไซน์ใหม่ ขนาด 16 นิ้วนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกโครเมียมครับรมดำ หูกระจกข้าง สีเดียวกับตัวรถไฟ LED แล้วก็กล้องอยู่ตรงกระจกด้านข้างครับกล้อง 360เดี๋ยวให้ดูมุม ฝั่งด้านขวา มุมนี้อย่างสวยเลย สวยมากสวยมาก สลับในด้านหน้านะครับด้านหน้า มีจุดที่ แตกต่างจากในรุ่นน้ำมันครับก็เป็นตรงช่องระบายอากาศครับด้านหน้าครับตัวกระจังด้านหน้าครับสีเทานะครับเป็นสีเทาเงา แล้วก็ช่องดักลมครับด้านข้าง สีเทาเงาเช่นเดียวกัน นะฮะ สีเทาเงาชัดเจน ครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุดครับ ไฟนะครับ Full LED เลยนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวครับไฟหรี่ไฟ daytime นะครับเป็น LED ตรงแถบ ครับ แถบ ตัวนี้จะเป็น สี โครเมียมครับเป็นโครเมียมรมดำนะครับ โครเมียมรมดำ ส่วนโลโก้โตโยต้าก็เป็นโครเมียมเลยฮะชัดเจน เครื่องยนต์ครับ 1,500 ซีซีครับ111แรงม้าแรงเหลือๆนะครับออกตัวมีเอียด เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Yaris Cross นะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันโคตรๆเลยครับสุดเลยในรุ่นนี้นะครับ ทำไมนะครับถึงประหยัดน้ำมันครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการอัปเกรดทุกอย่างเลยนะครับ เช่น body นะครับ เช่น body เขาเรียกว่าเพิ่มจุด arc นะครับเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ เพิ่มจุด arc ขึ้น 10% แล้วก็ บุนะครับ บุเสียงนะครับ เขาเรียกว่าตัวบุ ตัวซับเสียงนะครับเขาเรียกว่า เพิ่มนะครับจุดซับเสียง ทำให้ใน Ativ Hybrid นะครับเงียบเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ทรงตัวได้ดีขึ้น แน่นอนครับในส่วนของน้ำหนักตัวรถนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ100กิโล แต่นะครับที่เพิ่มขึ้น100กิโลครับไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ แต่ยังทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับประหยัด จากรุ่นน้ำมันนะครับรุ่นน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไฮบริดก็ 29.46 ประหยัดขึ้นมานะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใครกำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับ ให้มาลองก่อนนะครับให้มาลองก่อน จะได้รู้ว่า ช่วงล่างครับเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าช่วงล่างมีการอัปเกรดปรับจูนใหม่นะครับแตกต่างจากในรุ่นน้ำมันนะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครงบไม่ถึงก็ไปรุ่นน้ำมัน ถ้าใคร งบถึงก็มาไฮบริดเลยนะครับ ไฮบริดก็มี2เกรดนะครับมีตัวพรีเมียมแล้วก็รุ่น GR เนาะนะครับ719กับ769ครับเลือกเอาอยากได้รุ่นใดนะครับ ถ้าไปสายซิ่งก็ไป GR เลย ช่วงนี้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงครับมุมนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเช้านิดนึงนะครับ ลายล้อแม็กครับลายใหม่ครับรูก็5รูนะครับ เป็น สีดำปัดเงานะครับ การดีไซน์ล้อแม็กครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการดีไซน์ไม่ให้ลมเข้าล้อนั่นเองนะครับ ซึ่งลด แรงเสียดทานลดแรงต้านนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้น ครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ครับด้านหลังเป็น torsion beam มีการ อัปเกรดปรับจูนครับให้นุ่มนะครับแล้วก็หนึบขึ้น ส่วนในตัวโครงสร้างเองครับเป็นโครงสร้าง DJ ครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถครับก็ยังให้มาเหมือนเดิมครับ Toyota Safety Sense ครับ เพิ่มฟังก์ชันนะครับหรือว่าอัปเกรดฟังก์ชันเข้ามานะครับ เพิ่มฟังก์ชันช่วยรถอยู่กลางเลนนะครับ ก็ถือว่า เพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยบอกเลยว่าครบครันครบครันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดประตู ให้ชม ภายในก็นะครับ ด้านข้างก็บุ soft นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์พร้อมตะเข็บด้ายสีเทาครับแล้วก็แผงควบคุมสวิตช์ปีแบ็กมือเปิดก็สีเงินนะครับ มีที่วางแก้วแล้วก็ลำโพงครับ เบาะเป็นเบาะ two-tone นะครับเบาะ two-tone เทาดำนะครับ เบาะ two-tone เทาดำ ดีไซน์ก็โอเคเลยนะครับ นั่งกระชับโอบกระชับนะครับนั่งสบาย เบาะมีการอัปเกรดนะครับจากในรุ่นน้ำมันครับ เปลี่ยนฟองน้ำนะครับเปลี่ยนฟองน้ำให้มันนุ่มขึ้นแล้วก็ เพิ่มเขาเรียกว่าหนังนะครับ เปลี่ยนหนังให้นิ่มขึ้น ต้องมาลองนั่งดูนะครับอยากให้มาสัมผัส แล้วก็ได้ทดลองขับดูนะครับ คอนโซลกลางครับก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ พร้อมตะเข็บด้าย ครับสีเทาครับเป็นแบบ soft ไฟ ambient light นะครับ ใส่มาให้64เฉดสีนะครับแถบด้านล่างก็เป็นสีเงินครับ ที่วางแก้ว เป็นแบบซ่อนเก็บ ซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้คือแถบโครเมียมครับโครเมียมรมดำนะครับโครเมียมรมดำ ชัดเจน ถังน้ำมันก็จุได้36ลิตรครับรองรับ E20 โซฮอล์9195นะครับหรือออกเทนที่สูงกว่านั้นครับเติมได้เลย นะ ชอบไฟท้ายอ่ะ ไฟท้ายเป็นไฟวิ่งเลยไฟเลี้ยวนะครับวิ่งชึบชึบชึบ กับการเปิดตัวราคานี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับคุ้มค่ามาก อยากให้นะครับ แฟนๆนะครับ ได้มาลองแล้วก็สัมผัสกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ บอกเลยว่าครับ หนึบนุ่มแรง อาจจะไม่ปุ๊ดป๊าดเท่ากับรถไฟฟ้านะครับ แต่ก็นะครับไม่น้อยหน้าสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 ไฮบริดนะครับ จะแตกต่างจาก 1,200 โดยสิ้นเชิง โอเคเดี๋ยวพาไปชมภายใน ด้านข้างครับ ก็เป็น แบบซอฟต์นะครับบุนุ่ม เป็นหนังสังเคราะห์พร้อมตะเข็บด้ายสีเทานะครับ แผงควบคุมสวิตช์ปีแบ็กมือเปิดก็สีเงินครับมีที่วางแก้วแล้วก็ ลำโพง ส่วนด้านข้างครับ ที่วางแก้วนะครับแบบซ่อนเก็บ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ Toyota Safety Sense อยู่ตรงด้านข้าง ครบครันกันเลยทีเดียว เบาะ two tone นะครับ ปรับ manual นะครับ ปรับ manual นะครับ ปรับได้6ทิศทาง เบาะนั่งโอบกระชับ เดี๋ยวพาขึ้นนั่งกันนิดนึงนะครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมกับตะเข็บด้ายสีดำนะครับ แล้วก็ตรงแถบ พวงมาลัยเป็นสีเงิน ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็ โลโก้โตโยต้าครับ โครเมียม กล้อง 360 องศาครับกล้องรอบคัน กดปุ๊บกล้องก็จะทำงานเลยครับกล้องหน้ากล้องรอบคันครับกล้องด้านข้าง กล้องหน้า ครับ โอเค เรือนไมล์ก็เรือนไมล์ครับ ดิจิตอล ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะ ลงตัวครับ สวยมากครับ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับหน้าจอดิจิตอล แล้วก็มาที่เครื่องเล่นครับ เครื่องเล่นขนาด 10.1 นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ไม่ต้องไปเสียบสายละนะครับเชื่อมต่อบลูทูธครับ ก็ขึ้น Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยนะครับ ส่วนระบบไฮบริดนะครับ ก็มีให้ครับ ได้ ดูกันนะครับว่าการทำงานของระบบไฮบริดทำงานยังไงนะครับมีก้อนแบตมีมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ทำงานผสมผสานกัน แล้วก็มาที่ Air นะครับ Air Auto นะครับ Air Auto เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็ด้านล่างครับ ด้านล่างก็มี Wireless Charger นะครับ แท่นชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็ตรง ด้านข้างครับ ก็มี ช่อง fast charge นะครับ 3.0 แอมป์นะครับเป็น Type C แล้วก็ Type A ครับ 1 จุด รวมแล้วเป็น 2 จุดอยู่ตรงด้านหน้าด้านหลังอีก 2 จุดเป็น 4 จุดเนาะ เกียร์นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ eCVT ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่ตรงพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ auto brake hold แล้วก็เปลี่ยนแสงไฟ โอเค เปลี่ยนแสงไฟก็เปลี่ยนได้นะครับ 64 เฉดสีครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย ชอบสีไหนก็เลือกเอาสีนั้นนะครับ แล้วแต่ชอบเลยเนาะ โอเค 64 สีครับ ชอบสีไหนก็เลือกเอาสีนั้น กระจกมองหลังครับตัดแสง manual นะครับตัดแสง manual ให้กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ เป็นแบบ built-in ยังไม่สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ แต่ก็ถอดเมมนะครับ ไปดูในคอมพิวเตอร์ได้ครับ กล้องช่องเก็บแว่นตาครับ ไฟนะครับ LED กระจกมองข้างที่บังแดดหน้าฝั่งซ้ายไม่มีนะครับ ให้มาเฉพาะฝั่งขวานะครับ เป็นแบบแผ่นใหญ่เลยนะครับ ชัดเจน เฉพาะฝั่งขวา เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงนะครับ ไว้แต่งหน้าชัดเจน โอเค เดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลัง ด้านหลังครับ ตรงแถบด้านข้างครับ ด้านข้างก็เป็นบุหนังสังเคราะห์ครับแบบ soft พร้อมตะเข็บด้ายสีเทาครับ แผงควบคุมสวิตช์ piano black ครับ ช่องวางแก้วนะครับ ใส่แก้วเยติได้เลยครับ แก้วใหญ่ครับ ชัดเจนมือเปิดสีเงิน แล้วก็มีลำโพงเบาะนั่ง two-tone นะครับ ด้านหลังเบาะนั่ง two-tone เทาดำเทาดำเดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งเบาะด้านหลังนั่งนุ่มสบายนะครับ นั่งนุ่มสบายครับ แล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีแอร์หลังให้ แล้วก็มีช่อง fast charge เป็นแบบ Type A ครับ 2 จุด โอเคนะฮะ 2 จุด เป็นแบบ Type A 2.1 แอมป์แล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีที่เก็บเอกสารนะครับ ตรงเบาะด้านหลังครับ โอเค ประมาณนี้ครับโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันมาเรามาสรุปกันครับสำหรับในรุ่นครับ HEV Premium นะครับ หรือว่า Ativ Hybrid นะครับ เครื่อง 1,500 นั่นเองนะครับ ราคา 719,000 บาทนะครับ สิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปีนี้ครับ ปีหน้าปรับราคาขึ้นเพิ่มอีก 10,000 บาทอ่ะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ GR นะครับ ก็เพิ่มอีก50,000 บาทครับ ราคาอยู่ 769 นะครับ 769 ถ้าใครชอบสาย GR ครับ ก็ไป GR เลย อ่ะแล้วก็ รุ่นนี้นะครับดีไซน์ล้อแม็กนะครับล้อแม็กดีไซน์ลายใหม่นะครับแล้วก็ขนาดเท่าเดิมนะ 16 นิ้ว แล้วก็คิ้วขอบกระจก เป็นโครเมียมครับรมดำแล้วก็ ตรงช่องระบายอากาศครับด้านหน้าครับหรือว่ากระจังด้านหน้าครับสีเทานะครับแล้วก็ช่องดักลมครับสีเทา แล้วก็สเกิร์ตครับ ไม่ใช่สเกิร์ตลิ้นครับกันชนด้านล่างครับเป็นสีเทา ครับรวมถึงคิ้วขอบป้ายทะเบียนครับสีเทา ส่วนภายในครับมีเบาะ two-tone นะครับเทาดำ มีการปรับวัสดุใหม่นะครับ ทั้งโฟมทั้ง หนังนะครับนุ่มขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนใน เขาเรียกว่าเครื่องยนต์นะครับ ยกจาก Yaris Cross เข้ามาใส่เลยนะครับ111 แรงม้าแรงเหลือๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยช่วงล่างครับมีการอัพจูนหรือว่าอัปเกรดใหม่นะครับให้ช่วงล่างนิ่มขึ้น firm ขึ้นนะครับหนึบขึ้น ครับ อ่ะ สำหรับใครที่กำลังติดตามรับชมอยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย